แล้ว นี่คือการทดสอบนะครับ ระบบ manual นะครับโฟกัสนะครับ
ใครที่อยู่ใกล้อาร์มเอาวอให้น้องอาร์มหน่อยค่ะ
ไปก่อนนะ โอ้จากเด้อเลยฮะพี่อันนะ
เอ็มมีวอสองครับ
มันว่าพี่อันพี่อันมานี่ ว่าพี่ว่าไหน
เอ็มมีครับ
คุณรู้สึกยังไงครับที่ทำงานฝ่ายโสตครับ
กิจกรรมหน่อย รออยู่ด้านหน้าหอประชุมนะคะ
คุณรู้สึกยังไงครับที่ทำงานฝ่ายนวัตกรรมครับ
สั่งลุงลูกน้องลงอย่างเดียว
คนเอ็กเดี๋ยวนะครับผมเพิ่มแสงก่อนนะครับ หน้าคุณดำดำ นี่จะรีวิว Anycast Station นะครับไหนอีใช่ปะ นี่ครับ ยี่ห้อมันนะครับ
พี่เราลงมา
Anycast Station นะครับ นี่เป็นการถ่ายทอดสดนะครับพิธีไหว้ครูนะครับ
มาหาแฟน
ตอนนี้เราใช้กล้องอยู่2 channel นะครับเพราะว่า บุคลากรเราไม่พอนะครับตอนนี้รับสมัครอยู่นะครับ สำหรับนักศึกษา ที่เก็บชั่วโมงทุนนะครับ สามารถเก็บชั่วโมงได้ที่ฝ่ายนวัตกรรมนะครับ
ก็เลยเต็มหน้ากล้อง
ตอนนี้เราไม่ได้ record ไว้นะครับเพราะว่า เรา record ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูโฉมหน้าทีมงานอันหล่อเหลานะครับ อาจจะมีลูกมีเมียกันหมดก็ไม่เป็นไรครับ นี่เป็นระบบ manual focus นะครับของกล้อง 50 นะครับ เป็นการรีวิวระบบ Full HD นะครับ 1908 20 คูณ 1080 นะครับ <laughs> หามเลย เดี๋ยวจะอัพ YouTube ให้ดูนะครับ เครื่องนี้ราคาประมาณ1 ล้านบาทนะครับถ้าซื้อในราชการนะครับ แต่ถ้าซื้อส่วนตัวประมาณ 800,000 นะครับ ซื้อเงินเซ็นก็อาจจะแพงนะครับแต่ถ้าซื้อ จริงๆแล้วมันอยู่ที่ประมาณ 800,000 บาทนะครับ ผมเช็คราคาใน Google แล้วนะครับ ใครคิดจะขโมยนะครับเสียใจนะครับฝังไมโครชิปครับ ขนาดผมใช้ทุกวันผมว่าจะขโมยผมก็ไม่กล้าครับเพราะว่าเขาฝังไมโครชิป
ลอยจะวางถึงจับอีกแล้ว